ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พามาชมงูสามัญประจำบ้านกันอีกหนึ่งชนิดนะฮะซึ่งเป็นงูที่ไม่มีพิษนะฮะนั่นก็คืองูทางมะพร้าวนะฮะ งูทางมะพร้าวนะฮะ มีลำตัวที่ยาวนะฮะ ลักษณะหัวของเขานะฮะจะเป็นสีน้ำตาล ลำตัวจะมีสีน้ำตาลอมเหลืองหรือว่าสีน้ำตาลอมเทานะฮะมีเส้นยาวสีดำช่วงลำตัวนะฮะ งูทางมะพร้าวนะฮะเมื่อเจอศัตรูนะฮะก็จะเลื้อยหนีอย่างรวดเร็วนะฮะตัวนี้นะฮะเมื่อหนีแล้วคิดว่าไม่พ้นก็จะต่อสู้นะฮะซึ่งทำท่าขู่นะฮะ โดยการแผ่แบนคอให้แนวยาวของลำตัวนะฮะให้กดทับกับลำตัวหลายๆชั้นนะฮะ บางที่จะเรียกว่าหัวม้านะฮะซึ่งมีความดุมากนะฮะเมื่อสู้ไม่ได้นะฮะ ตัวนี้นะฮะจะชอบกินหนูเป็นอย่างมากนะฮะ ชอบอยู่ตามในสวนนะฮะพบได้โดยทั่วๆไปตามอาคารบ้านเรือนของเรานะฮะ เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะฮะขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะฮะ